สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ไร่เรือนตะวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะพามาชม ไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ปลูกแซมเข้าไปนะครับแล้วก็ปลูกไม่ค่อยเยอะด้วยนะครับก็คือไม้แดงนะครับ ที่เคยทำ คลิปให้ไปดูแล้วก่อนหน้านี้นะครับก็มีอยู่แค่ประมาณ หกเจ็ด ต้นครับแต่จะพามาดูไม้แดงต้นนี้เพราะอะไรนะครับเพราะว่า ก่อนประมาณ หน้าฝนปีแล้วนะครับก่อนหน้าฝนนู่นนะครับ ผมได้หยอดเม็ดผักหวานลงไปนะครับที่โคนต้นเขานะครับ แล้วตอนนี้ผ่านมาประมาณปีหนึ่งนะครับเกือบปีหนึ่งได้นะครับเนี่ยไม้แดงนะครับเนี่ย ไม้แดงนะครับ เพิ่งมาเห็นนะครับ ก็น่าจะเป็นผักหวานป่าที่เกิดขึ้นมานะครับตามโคนต้นนะครับเขาบอกว่า ผักหวานป่าจะเกิดขึ้นดีกับไม้แดงนะครับนี่นะครับ นี่ครับเกิดสองต้นนะครับที่เอาเมล็ดเขา เสียบเข้าที่โคนต้นไม้แดงนะครับหน้าฝนปีที่แล้วนะครับก่อน อ่าไปปลายนะครับคิดว่าไม่ไม่น่าเกิดนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นไม้แดงเป็นผักหวานป่าจริงไหมนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูแล้วกันนะครับเนี่ยนะครับ อ่าที่ที่ปลูกไว้นะครับเนี่ยที่หยอดไว้นะครับแล้วก็ อ่ามีอีกสองต้นนะครับที่หยอดไว้นะครับ อ่าไม้ป่า ตัวนี้นะไม้แดงที่เกิดขึ้นนะครับเป็นผักหวานป่านะครับ มาไม้แดงก็เติบโตได้ดีเหมือนกันครับตัวนี้อายุประมาณสองปีเศษเกือบสามปี ประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจ จำไม่ค่อยได้ละปลูกเยอะเกินนะครับ นี่นะครับเกิดที่ต้น โคนต้นเลยนะครับ แตกยอดแล้วนะครับเนี่ยน่าจะเป็นยอดผักหวานนะถ้าผมจำถ้าไม่เข้าใจผิดนะอันนี้ลองสื่อสารเข้ามาดูแล้วกันนะครับ เนี่ยครับเป็นยอดนี่นะครับใบน่าจะเป็นใบผักหวานนะครับแต่ ตัวเนี้ยนะครับ นี่นะครับสองต้นนี้ถ้าเกิดขึ้นมาก็ รอดูผลผลิตนะครับแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เอาหยอดไว้ที่ เนี่ยต้นสักกำลังสวยงามเลยนะครับตอนนี้นะครับใบเขียว นะครับ ต้นลำไยนะครับผมเอามาหยอดไว้ที่ต้นลำไยนี่นะครับ สองต้นเหมือนกันเกิดที่โคนต้น หยอดแบบไม่ได้หวังผลนะครับ แต่ก็น่าจะเกิดขึ้นมานี่นะครับ สองต้นใต้ต้นลำไยนะครับ ทนแล้งมาได้ไงไม่รู้ไม่เคยรดน้ำเลยแล้วก็ไม่เคยดูเลยเพิ่งมาเห็นนะครับ เพิ่งมาเห็นจริงๆนะครับเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นผักหวานป่าเช่นเดียวกันนะครับสองต้นนั่นอีกสองต้นนะครับ เกิดที่ต้นลำไยกับต้นที่ไม้แดงนะครับดูว่า อันไหนจะจะเริ่มเติบโตได้ดีนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ดูใน ในคลิปต่างๆนะครับก็จะเห็นเป็นไม้แดงนะครับ ที่ เติบโตได้ดีกับผักหวานป่านะครับอย่างนี้นะครับต้นลำไยนะครับ สวนป่าตรงนี้นะครับนะครับไม้สัก กับต้นลำไย ปลูกถี่กันมากนะครับ เพราะว่าตอนนั้นปลูกไม้ลำไยกับไม้ ไม้ลำไยสองต้นนี้ครับเห็นไหมครับด้านหน้านี่ครับ เขาไม่ค่อยโตนะครับเนี่ยลำไยประมาณ สี่ปีได้นะครับเนี่ย สี่ปีต้นแค่เนี้ยสามสี่สี่ปีนะเห็นไหมครับ ไม้สักปลูกทีหลังนะครับ พอไม้สักโตขึ้นนะครับต้นลำไยถึงจะโตผมก็งงอยู่เหมือนกันนะว่ามัน มันใช้ทฤษฎีการแย่งกันโตเหมือนที่เขาพูดกันหรือไม่นะครับ ทีนี้ผมก็เกิดความเสียดายแล้วทีนี้ไม้สักผมก็โตเห็นไหมครับ แล้วถี่กันด้วยนะครับไม้สักนะครับโตต้นโตต้นตรงสวยงามด้วยนะเห็นไหมครับตองต้นนี้แล้วมาต้นนี้อีกนะครับเนี่ยมาดูต้นไม้สักนะครับ นี่ก็ต้นใหญ่แล้วครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับโตมากนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับต้นลำไยด้วยนะครับนี่ก็อีกต้นหนึ่ง ไม้สักนะครับ อ่าผมก็ กำลังลังเลอยู่นะครับว่า ถ้าตัดไม้สักต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ออกต้นนี้ออกต้นนี้ออกตัดออกมาสี่ต้นให้ต้นนี้เป็น ไม้ผลกินนะครับก็เดี๋ยวลองตัดสินใจอีกทีนึงนะครับแต่ตอนนี้ต้นสักเขาโตแล้วนะครับเนี่ย ถ้าตัดทิ้งก็เสียดายมากต้นลำไยก็โต ก็ตัดทิ้งก็เสียดายอีกนะครับแถมมี ผักหวานป่าอีกนะครับ อันนี้ก็ไปอีกเหมือนกันไม้ผลนะครับเนี่ยไม้สักก็ยาวยิงยาวไปนู่นเหมือนกันนะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยพามาชมนะครับที่วันนี้ ที่พามาชมคือ ผักหวานป่านะครับนี่นะครับนี่นี่นะครับ ไม่ที่น่าเชื่อว่าจะเกิดได้เอาเมล็ดนะครับเพื่อนให้มานะครับ ประมาณ กำหนึ่งนะครับมาหยอดเสียบเสียบเสียบไว้นะครับ ไม่คิดว่า มันจะเกิดนะครับแต่ก็เกิดมาแล้วอายุปีหนึ่ง นะครับในปีหนึ่งนะแค่นี้ต้นผักหวานนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นยอดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าต้องตัดแต่งกิ่งยังไงนะครับเดี๋ยวต้องไปศึกษาก่อนนะครับว่าจะปล่อยมันโตขึ้นแบบ เลยแค่นี้หรือต้องเอาเชือกมามัดขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองศึกษาดูก่อนนะครับไม่ ไม่เคยเลี้ยงผักหวานป่านะครับเดี๋ยวก็ ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยน่าจะเป็นยอดผักหวานเนี่ยนะครับ แน่นอนชัดเจนนะครับ นะครับวันนี้ก็พามาชมไม้ป่านะครับ รอบไปนะครับ ใครจะปลูกช่วงนี้เข้า หน้าฝนแล้วนะครับก็เริ่มปลูกได้เลยนะครับไม้ป่านะครับตอนนี้ ร่มเงาสุดยอดนะครับที่ทางเข้านะครับ ก็จะเห็นพืช ไม้ต่างๆนะครับ ไม้กินไม้ป่าต่างๆนะครับ ก็จะพามาชมเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ